นะครับ เออเมื่อเช้านี้มีเรื่องแปลกๆนะเห็นแชร์กันมาในห้องไลน์ มีผู้หญิงท่านหนึ่ง เขาบอกเป็นผู้หญิงหน้าตาดี หน้าตาดีแต่งตัวดีผิวพรรณดี ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส มา ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสายไหนนะ ขึ้นรถไฟฟ้า ไม่ใช่ใต้ดินฮะรถรถไฟฟ้า บี ที เอส ขึ้นมาก็ พูดจา แบบคนเพ้อ พูดเรื่องการเสียอธิปไตยของประเทศไทย พูดถึงเรื่องบทบาทคุณทักษิณชินวัตร คงจะเป็นสลิ่มเต็มตัวแหละแต่ว่าอินเกิน นะเลยเพ้อนะ อาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้อาจจะ ล้นล้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะปรากฏว่าขึ้นมาพูดบนรถไฟฟ้า บี ที เอส ช่วงเช้า ซึ่งมีคน นะสัญจรไปมาแล้วใช้โดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส จำนวนมาก ผู้หญิงคนนี้ก็อินการเมืองหนัก นะพูดจาเสียดสีคุณทักษิณ พูดจาเกี่ยวกับเรื่องอธิปไตย ไทยจะเสียอธิปไตยก็หมายถึงเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ อ่ะ คือต้องบอกนะคนที่อินในลักษณะนี้เนี่ย ถูกสลิม ถูกเจ๊กลิ้มมันปั่นจนจน ไม่ลืมหูลืมตา ก็อินกับชีวิตทำให้ชีวิตบางทีเนี่ย มีปัญหาเหมือนกันสุดท้าย นะผู้โดยสารคงจะแจ้งเจ้าหน้าที่ รถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รถไฟฟ้า บี ที เอส เชิญผู้หญิงคนนี้ ออกจากรถขบวนรถไฟฟ้า บี ที เอส เพราะว่าเธอพูดไม่หยุดนะ พูดเกี่ยวกับการเมืองตะโกน ดังๆเป็นผู้หญิงหน้าตาดีผิวพรรณดีฮะผิวขาวแต่งตัวดีฮะไม่รู้ว่าเธอ เป็นประเภท ล้น คงไม่ได้ขาดฮะเป็นพวก เกินร้อยอ่ะ <laughs> เป็นพวกเกินร้อยนะฮะ พูดจาแหมน่าจะเอามาเป็นนักปราศัย นะ เป็นนักปราศัยได้เพราะพูดถึงเกี่ยวกับการเสียอธิปไตยการเมืองทำอะไรคุณทักษิณไม่ได้ทำนองเนี้ยนะ เกี่ยวกับองค์กรอิสระทำนองนั้น คนฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจไม่ปลอดภัย ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยคนอินการเมืองแต่ว่าควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยสลิมมันปั่นถึงขนาดนี้ เรื่องที่สองสั้นๆ เป็นเรื่องที่ต้องบอกนะฮะ ว่านะแปลกประหลาดพอสมควร นะหลังจากที่นำเสนอเรื่องของสนธิลิ้มทองกุลเมื่อวานนี้ ที่จะบอกว่าอาจจะต้องพิจารณาต้นปี ในการขับเคลื่อนเดินครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายไม่มีเดินมากกว่านี้ นะเพราะใกล้แล้ว อายุใกล้ถึงฝั่งเจ็ดสิบแปดแล้วฮะติดคุกมาก็นะแล้ว นะทั้งโดยเฉพาะเรื่องของปลอมแปลงเอกสารแบงก์กรุงเอ่อทำธุรกรรมแบงก์กรุงไทยนะฮะ ติดคุกนะฮะ เหลือสามปีจากกี่ปีไม่รู้ นะเหลือสามปีนะออกมาซ่าได้อีกแล้ว ถูกคนยิงกระบาลมาก็ออกมาซ่าได้อีกแล้ว เห็นว่าวันที่สองนี้ธันวานี้เหลือไม่ สัปดาห์หน้าเนี่ย นะจะเข้ามานะครับที่ทำเนียบรัฐบาล นะเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อจะยื่นหนังสือให้กับนายกรัฐมนตรี เกี่ยวกับเรื่องของสนธิสัญญา นะการ เปิดการเจรจา นะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เรื่องกรณีการ นะ เรียกว่าเจรจาผลประโยชน์ในพื้นที่อ้าง สิทธิทับซ้อน บริเวณ ชาย เขาเรียกไหล่ทวีป นะสองร้อยไมล์ทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชา คุณสนธิจะเข้ามาพร้อมคุณปานเทพวันที่สองธันวา ก็นี่เป็นเรื่องความเคลื่อนไหวแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการพบกัน เดือนละครั้งแล้วถ้าการเมืองสุกงอม ก็จะออกมาเดินขบวนไล่รัฐบาลโอ้บอกตัวตนเรียบร้อย อาจจะไม่ได้บอกรัฐบาลอย่างเดียวนะ อาจจะบอกสปอนเซอร์ด้วย ว่าสปอนเซอร์กูจะออกแล้วนะ นะกูขออนุญาตโหมโลงหน่อยก็แล้วกัน วันนี้ประเด็นที่จะพูดเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเรื่องของ มนต์ คนที่มีบารมีคนที่มีมนต์เนี่ย ก็จะสร้างการเมืองคนที่ทำการเมืองแล้วไม่มีมนต์ก็เป็นใหญ่ไม่ได้นะฮะ คนที่มีบารมี นะฮะ แล้ว มันต้องมีคนห้อมล้อม มีบารมีอย่างเดียวไม่พอนะฮะ ในตังไม่ในกระเป๋าไม่มีตังในคนก็ไม่เดินตามนะฮะ ไม่มีคนโดนเดินห้อมล้อมนะฮะมีแต่ตัว นะบางคนมีบารมีแต่ไม่มีตังก็ไปการเมืองไม่ไกล แต่ถ้ามีทั้งบารมีมีทั้งสตังค์โอ้ไปไกลแน่นอน ผมกำลังพูดถึงของลุงบ้านป่าคนหนึ่ง เป็นกรณีศึกษาว่า ในวันที่เขาสิ้นมนคือวันนี้เนี่ย วันที่เขาเคยเฟื่องฟูที่ มีทั้งบารมีมีเงินแล้วก็มีมนเนี่ยนะ พูดกับใครใครก็เชื่อพูดกับใครใครก็ฟังมีคนเดินห้อมล้อมมากมาย แต่วันที่ตกต่ำที่สุดเนี่ย นะน่าจะใกล้เข้ามา ทุกที ความหวังที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยพังทลาย หลังศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องในการยุบ พรรคเพื่อไทยกรณีคุณทักษิณครอบงำหกประเด็นที่คุณธีรยุทธสุวรรณเกษรยื่น ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกา มาถึงวันนี้ ความหวังของลุงบ้านป่า นะครับนอกจากจะเป็นศูนย์แล้วเนี่ยมันก็ติดลบ หมายถึงว่าอะไรฮะสิ้นมนต์สิ้นบารมีฮะ สิ้นมนต์สิ้นบารมีอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างสมัครนายกสมาคม กีฬาทางน้ำก็สอบตก แพ้อันดับหนึ่ง แค่นายกสมาคมนะ ลุงป้อมพลเอก ประวิตร ยังสอบตกฮะ ได้ไปสามสิบแปดคะแนนหรืออะไรประมาณนี้ที่หนึ่งก็ได้ไปร้อยกว่า ซึ่งนี่คือการ แสดงออกถึงบารมีบ้านป่าที่หมดสิ้น ท่ามกลางลูกน้องเป็นพิษ ลูกน้องเป็นพิษเนี่ยผมกำลังพูดถึงนายสามารถ หรือนายสอที่คนกระซิบข้างหูลุงเป็นประจำ แล้วผมจะเฉลยนะวันนี้อย่าพลาดโดยประการทั้งปวง ใคร อยู่เบื้องหลัง การล็อกสามารถรอบนี้ ตำรวจเมื่อวานนี้ใช้ปฏิบัติการเช้าตรู่หกโมงเช้าฮะ ตีไก่นะตีไก่ตอนง่วง เวลาเขาจะตีไก่เนี่ยครับตีตอนง่วงนะ นะเขาไปบ้าน <coughs> ไปบ้านของนายสามารถ เจนชัยวณิช เจนชัยจิตวณิชอ่า นายสามารถ ที่เป็นคนใกล้ตัวของลุงบ้านป่า ไปตอนหกโมงเช้าบ้านอยู่แถวถนนราชพฤกษ์หนึ่งหลัง จุดที่สองคือคอนโดมิเนียม แถวราชเทวีอีกหนึ่งห้อง เข้าค้นสองจุดพร้อมกัน จุดที่เป็นจุดน่าสนใจแล้วพักประจำก็คือบ้านเป็นบ้านที่อยู่ในบ้านจัดสรร เป็นบ้านหลังในบ้านจัดสรรฮะ นะขออนุญาตไม่เอ่ยนามหมู่บ้านจัดสรรแถวถนนราชพฤกษ์ ปรากฏว่า ทำไมต้องไปตรงนี้ฮะ เพราะเช็คสัญญาณโทรศัพท์นายสามารถยังอยู่ตรงนี้ เข้าบุกค้นเข้าไปเจอแม่นายสามารถ เดี๋ยวผมทำไมต้องเล่าเบื้องหลังแล้วผมจะบอกว่าใคร อยู่เบื้องหลังปฏิบัติการตัวนี้ นะเพราะว่าถ้าไม่ลึก รายการเราไม่มีคนดู <laughs> ก็เลยต้องลึกหน่อย คือเช็คสัญญาณโทรศัพท์ตำรวจเวลาเขาจะจับเขาจะเช็คสัญญาณโทรศัพท์ซึ่งสามารถเขารู้ คนที่อยู่ระดับนี้เนี่ย นะฮะตายหมดฮะ บางคนเนี่ยฮะ เอ๊ะทำไมเจ้าหนี้ตามตัวได้ทั้งทั้งที่หนีเข้าไปในไร่อ้อยสมมุติว่าไปอยู่ไร่อ้อยจังหวัดชลบุรีไร่สับปะรดชลบุรีเนี่ย ทำไมเจ้าหนี้มันตามตัวได้เขาเช็คเบสโทรศัพท์ไง เหมือนกันนะ กรณีสามารถก็เช่นเดียวกันเขาเช็คเบสโทรศัพท์ นะฮะว่าอยู่หมู่บ้านนี้ในถนนราชพฤกษ์ ก็เข้าไปเลยนะฮะแสดงหมาย หมายสารเข้าค้นบ้านพบคุณแม่คุณสามารถ ไปในห้องนอนโอ้โหแอร์เย็นฉ่ำเลย นะครับชุดนอนนะฮะ ชุดนอนเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนะฮะเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะชุดนอนเพิ่ง เปลี่ยนเหมือนรีบไปอ่ะเพราะไม่ได้ถอดแล้วไม่ได้มีการพับเพิ่มไม่มีการพับ นะชุดนอนโทรศัพท์ยังวางอยู่บนเตียง นะครับโทรศัพท์เครื่องที่ใช้ประจำ เพราะฉะนั้น นะไปค้นทั้งหมดค้นไม่เจอตัวเจอแต่คุณแม่คุณแม่รับกรรมสิครับ เพราะบทบาทคุณสามารถเนี่ยคดีสำคัญคือสมคบคิด ในเรื่องของแชร์ลูกโซ่และนำไปสู่คดีการฟอกเงิน ซึ่งคุณแม่ นะครับข้อหาที่เจอ ไม่น่าจะหนีพ้นเนี่ย ก็คือเรื่องอะไรฮะ บัญชีม้า ใช้แม่เป็นบัญชีม้าครับ โอนเข้าทีละหลายแสน สองล้านห้าก็มีหลายแสนก็มีแล้วที่สำคัญมันโอนสม่ำเสมอเหมือนเป็นเงินเดือนฮะ แต่คุณแม่ยังปากแข็งนะฮะอ้างว่านี่คือเงินทำบุญ นี่คือเงินกู้คุณแม่ยังปากแข็งอยู่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะเขาก็เลยตามไปจับสามารถที่วัดห้วยปลากั้ง นะครับจังหวัดเชียงราย นะวัดห้วยปลากั้งก็เป็นวัดโด่งดังน่าจะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ <laughs> แต่ที่สำคัญ เอาง่ายๆเลยนะ ทำไมสามารถรู้ก่อนนี่เป็นเรื่องน่าสนใจฮะ ทำไมสามารถรู้ก่อน แล้วเพ่นออกไปก่อนที่ตำรวจจะมาตอนหกโมงเช้า เขาว่ากันว่าสามารถเนี่ยมีพลายกระซิบ พลายกระซิบเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ไหนฮะ ต้องไปเช็ค เช็คจาก ดี เอส ไอ ว่า มีเทวดาที่ ดี เอส ไอ กระซิบให้สามารถเพ่นก่อนหรือเปล่า ผมไม่ได้กล่าวหา ดี เอส ไอ ฮะ ดี เอส ไอ ต้องไปสืบค้นเอาเองนะครับ ว่าเคยใครเนี่ยเคยได้ดิบได้ดี เพราะนายสามารถ เจนชัยวณิช นะเจนชัยจิตวณิชสมัยที่เขาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ตอนนั้นก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมสมัยคุณสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับ ก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้วไปคุกคลีกับ ดี เอส ไอ จนมีหลายคนได้ดิบได้ดี และเขาว่ากันว่าพายกระซิบเนี่ย ก็มาจาก ดี เอส ไอ เนี่ยแหละเพราะตำรวจที่เข้าค้นเป็นตำรวจจาก ดี เอส ไอ ด้วย คดีนี้มันถูกโยนไปหา ดี เอส ไอ สามข้อหาที่เจอหนักๆหลังจาก วันนี้น่าจะ น่าจะสอบปากคำ เพราะนำตัวมาจากจังหวัดเชียงราย สามข้อหา ที่มันทำให้ ลุงบ้านป่าสะเทือนเนี่ยมันมีวลีอยู่วลีหนึ่ง สามารถเคยขู่คนคนหนึ่ง เป็นระดับรองหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐ จริงเท็จแค่ไหนไปสืบกันเอาเองนะฮะ เขาตั้งข้อสังเกตว่าสามารถเคยพูดขู่ไว้ กับรองหัวหน้าพรรคคนหนึ่งในพรรคพลังประชารัฐ บอกว่า ถ้าเขาโดน คนบ้านป่าโดนด้วย แต่คนอย่างสามารถ หายากนะครับ เป็นคนหายากเพราะอะไรฮะ เป็นลูกน้องที่เลี้ยงเจ้านาย <laughs> เขาบอกว่าสามารถมีคุณ คุณสมบัติพิเศษไม่เหมือนลูกน้อง องค์กรอื่นๆ ไม่เหมือนลูกน้องนักการเมืองพรรคอื่นๆนะ เพราะลูกน้องเลี้ยงเจ้านายเนี่ยหายากคนอย่างสามารถเป็นบุคคลหายากแต่คำขู่นี้น่ากลัว ขู่ว่าถ้าเขาโดน คนบ้านป่าโดนด้วย <laughs> ไอ้นี่ ก็ทำให้ บางคนหนาวหนาวร้อนร้อนนะครับนายกสมาคมก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ตอนนี้เริ่ม หนาวหนาวร้อนร้อนว่า เข้าสู่ช่วงฤดูหนาว นะฮะกำลังมาเยือน ข้อหาที่สามารถจะโดนเนี่ยมันค่อนข้างหนักพอสมควร ไม่เหมือนคนอื่นฮะ แม้ว่าวงเงินจะ ไม่เยอะเหมือนคนอื่นเป็นพันล้านแต่วงเงินสามารถเนี่ยในบัญชีคุณแม่เนี่ยว่ากันว่าเป็นร้อยนะฮะ บัญชีผ่านคุณแม่มาถึงสามารถเนี่ยเป็นร้อยนะฮะ บอกมีรายได้หลักแสน เงินแสนต้นๆว่างั้นนะฮะ ต่อเดือนเนี่ยแต่ซื้อบ้าน สี่สิบห้าสิบ ล้าน มีรถหลายคันได้อย่างไร นั้นข้อหาที่เราอนุมานได้ตอนนี้ นะฮะ จริงๆข้อหานี้ไม่น่าโดนฮะถ้า ลูกพี่ยังมีบารมีอยู่ ถ้าลูกมีลูกพี่ยังไม่สิ้นมนต์เนี่ยนะฮะ ข้อหาเรื่องหนึ่งฟอกเงินเรื่องนี้เรื่องใหญ่ฮะ เพราะบ้านเนี่ยต้องยึดก่อนรถต้องยึดก่อนฮะเดี๋ยวที่เหลือค่อยมาดีแคลร์ มาชี้แจงว่ารถได้มายังไงบ้านได้มายังไงแต่กฎหมายฟอกเงินมันยึดก่อนไอ้ตัวนี้คือสมคบคิดเปลี่ยนแปลงทรัพย์ ซึ่งเข้าข่ายกฎหมายฟอกเงินนี่คดีแรก คดีที่สองเป็นเรื่องของ เจ้าพนักงานของรัฐ เรียกรับประโยชน์ในช่วงสมัยเป็นกรรมาธิการ นะช่วงปีหกสี่ หกห้า หกหกช่วงนั้นเป็นกรรมาธิการดูแล เกี่ยวกับผู้บริโภคด้วย และเป็นกรรมาธิการหลายชุดเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการหลายชุดด้วย เรื่องนี้กฎหมายแรงฮะ คุณเป็นข้าราชการการเมืองเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ ไปเรียกรับประโยชน์ข้อหานี้แรงคุกเจ็ดปีถึงประหารชีวิตฮะ ไอ้เรื่องนี้เขากลัวมากกลัวกับฟอกกลัวกว่าฟอกเงินฮะ เพราะหมายถึง นะฮะฟอกเงินก็ยึดทรัพย์ไปแล้ว แต่เป็นเจ้าพนักงานของรัฐไปเรียกรับประโยชน์เนี่ยเจ็ดปีถึงประหารชีวิต นอกจากติดคุกแล้วเนี่ยนะฮะไม่ได้ผุดได้เกิดนะฮะในทางการเมืองนี่สูญพันธุ์นะฮะ แล้วข้อที่สามเนี่ยเป็น เป็นอันซีนฮะ เป็นถ้าเขาตั้งข้อกล่าวหานี้ขึ้นมาจบเลยนะฮะ ยื่นบัญชีเท็จฮะ นะยื่นบัญชีเท็จเพราะว่า นายสามารถได้ไปปรึกษา นะครับ นะบุคคลคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับนะกฎหมายและก็บัญชี นะ คือบัญชีนายสามารถเนี่ยมีพิรุธเอาตรงไปตรงมานะเข้าและออกตอนเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ย เงินมันไม่ลงล็อกกัน ไอตอนเข้าเงินอีกแบบหนึ่งตอนออกเงินอีกแบบหนึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ ตอนเข้าอีกอย่างหนึ่ง ตอนออกอีกอย่างหนึ่ง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ นะ เรียกว่าอันซีนเป็นข้อนะที่เขามองว่าน่าจะโดนเรื่องนี้สำคัญแต่ นายสามารถโดนสอบปากคำวันนี้แล้วเนี่ย นะจะนะเข้าสังเตเลยหรือเปล่าเนี่ย ไอ้นี่ไม่รู้ว่ากันไป แต่คนที่เหนื่อยก็คือคนบ้านป่า วันนี้นอกจากแก้ปัญหาบริวารเป็นพิษไม่ได้แล้วเนี่ยนะ บารมีหดหาย หดหายแล้วสมาชิกตอนนี้จะทำยังไง ว่ากันว่าหลายคนนะฮะหลายคนสมาชิกหลายคน เริ่มไปติดต่ออันนี้ตรงไปตรงมานะไม่ต้องปิดกันนะ พลังประชารัฐหลายคนถ้าไม่ ไปอยู่พรรคการเมืองเก่าแก่ไม่เข้าพรรคเพื่อไทย ไม่เข้าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เข้าพรรคภูมิใจไทย เขาก็จะไปพรรคโอกาสใหม่พรรคเพิ่งจดมาใหม่ๆหมาดๆเลย ชื่อพรรคโอกาสใหม่พรรคนี้มีโอกาสเติบโตได้นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้การสิ้นมนต์ ของคนบ้านป่าเนี่ย นะทำให้อะไรอะไรเนี่ยมันย่ำแย่ นะแล้วก็สิ่งที่ บารมีของบ้านป่ามันลดลงเนี่ย มันทำให้เกิดคำขู่ออกมาว่าถ้าผมโดน คนบ้านป่าก็โดนด้วย นะคนบ้านป่าก็โดนด้วยเพราะฉะนั้น วันนี้ นะ ต้องสืบหลายอย่างฮะ มีเกลือเป็นหนอนไหมองค์กรของรัฐ นะครับ เพราะกว่าจะจับเทวดา เทวดาสอได้เนี่ยแหมจับตัวยากเย็นเหลือเกินมีคนเป็นพายกระซิบ ให้ลี้ภัยก่อนให้หนีไปก่อน นะไปรับอากาศเย็น ที่วัดห้วยปลากั้ง ที่เชียงรายซะด้วย นะแสดงว่ามันต้องมีพายกระซิบแน่นอนนั้นการเมืองเนี่ย มันมัน มันเลี่ยงไม่ได้ฮะ บารมีต้องมีสตังต้องมีครบและที่สำคัญแม่เป่ามนอะไรเนี่ยองค์กร ชะงักงานหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ วันที่บ้านป่าสิ้นมนเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะเลย เขาว่ากันว่าคนที่อยู่เบื้องหลังฉาก บ้านป่าไม่ใช่ใครที่ไหนผมเคยนำเสนอไปแล้ว เป็นคนปล่อยคลิป มาทางดนัยเอกมหาสวัสดิ์ช่อง เอ็ม คอท เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand รายการนั้นนั่นแหละ คนที่ปฏิบัติการ ซิลสามารถ คือคนเดียวกันนะที่ปล่อยคลิปห้าคลิป นะของลุงคนหนึ่ง ทั้งหมดห้าคลิปซึ่งมีมากกว่านั้นอย่างที่ผมบอกแต่เขาปล่อยมาห้าก่อน แล้วก็เป็นคนที่ซิลสามารถ ด้วยงานนี้เขาคนนั้นชื่อ บจ ไม่ผิดฮะ บจวันนี้ผมจะบอก เอฟ ซี ของผมฮะ บจวันนี้เขาจะกลับมา เป็นแมว สิบชีวิตครับไม่ใช่เก้า เพราะศาลปกครอง บอกแล้วสิ่งที่นักข่าวนำเสนอวันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ประเด็น ที่บจ ต้องหลุดแล้วไม่มีโอกาสกลับ กรมปทุมวัน นะเป็นเรื่องเข้าใจผิดศาล ปกครองยังไม่ได้ออกมาชัดเจนเพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะเห็นแมวสิบชีวิต นะเกิดขึ้น เป็นตัวแรกและตัวเดียวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเขามีแต่แมวเก้าชีวิต นั้นเรื่องนี้เป็นฝีมือของบจ แน่นอนฮะ สายข่าวผมมานี่ชัดเจนไม่ต้องห่วงว่า ผิดพลาดประการใดเพราะ เล่นตั้งแต่ปล่อยคลิปเสียงมาละ จนกระทั่งล็อกตัวที่เชียงราย ฝีมือเขาทั้งหมดนะเพื่ออะไรฮะ เพื่อ เรียกว่าบ้านป่าเป็นศัตรู นะ ทางการเมืองของใครหลายคน แล้วบ้านป่าแผ่อิทธิพลในช่วงคสช.ที่ผ่านมาหลายปี ไม่มีใครจับคนติดคุกได้เลยฮะ แต่เที่ยวนี้พรรคเพื่อไทยกลับมาแล้ว ดีไอคอนนะ ติดคุกกันละนาว ติดคุกกันละนาวฮะใครจะคิดว่ากรมราชทัณฑ์ เรือนจำพิเศษกรุงเทพจะเป็นหมู่บ้านคนรวย มีทั้งเศรษฐีมีทั้งบอสสิบแปดคนมีทั้งทนายความ วี ไอ พี โอ้โหอยู่ที่หมู่บ้านเรือนจำพิเศษลาดยาวกรุงเทพเนี่ยนะ อยู่กันครบเป็นหมู่บ้านคนรวยฮะอยู่แถว งามวงวานเนี่ยฮะถนนงามวงวานโอ้โหเป็นหมู่บ้านคนรวยบรรดาบอสอยู่ที่นี่ ทนาย วี ไอ พี อยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะมีดารานักแสดงเห็นว่าดารานักแสดงคนหนึ่ง อักษรย่อฟอฟันเนี่ยที่เป็นข่าวกันอยู่เนี่ยนะฮะ จะได้รางวัลช่วงปีใหม่เนี่ยนะก่อนปีใหม่จะได้รางวัลนะ นะฮะเป็นกำไลข้อมือ <laughs> ล็อกสองข้างเลย นะฮะฟอฟันเตรียมรอไว้นะครับจะได้ของขวัญปีใหม่ นะตำรวจสอบสวนกลางนะเขาให้ นะเขาให้ความคิดเห็นมาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ฝีมือบจไม่ธรรมดา เขากลับมาแล้วฮะแต่เขากลับมาหลังม่าน ซึ่งหลายหลายคนอาจจะไม่รู้ แล้ว มันก็ตอบคำถามได้ว่า วันนี้ นะคนที่ นะ หมดมนเนี่ย อ่ามันจะมีปัญหาเขาถึงบอกว่าการเล่นการเมืองเนี่ยห้ามสิ้นมนเด็ดขาด โดยเฉพาะ นะครับ บ้านใหญ่บุรีรัมย์เนี่ย มนอย่าสิ้นนะฮะ ได้นายกอบจมาหลายจังหวัดนะได้นครศรีธรรมราชมานะฮะได้ไหนกะได้เพชรบุรีมานะเพื่อไทยเขาได้อุดรมา บ้านใหญ่ นะครับบุรีรัมย์ อย่าหมดมนนะฮะ เพราะว่า คิวต่อไป คือเขากระโดง ที่มีหลายคนจองกฐินไว้เนี่ยนะ เขากระโดงเป็นมหากาพย์ ที่ ไม่มีใครกล้าเอาตำแหน่งมาแลกผมบอกงี้ก็แล้วกันนะ สุดท้ายปลายทาง คืนไม่คืนไม่รู้แต่ศาลฎีกาพิพากษามาแล้ว มันจะทำทำร้ายทำลายคนแต่ละคนไปย่อยยับไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นอะไรฮะมันเป็นของหลวง เมื่อมันเป็นของหลวงเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ฮะ ถ้าไม่คืนมันก็จะมีคนเรียกว่า นะเขาจะยื้อใช้วิธียื้อทำนองไหนก็แล้วแต่ ว่าซื้อมาโดยสุจริตต้องมีการชดเชยชดใช้เงินอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ท่านต้องไปพิสูจน์กัน นะแต่เมื่อศาลฎีกาออกมาแล้วปั๊บเนี่ย นะ คำสั่งศาล นะฮะคำวินิจฉัยของศาลคำพิพากษาของศาลโดยเฉพาะศาลฎีกาเป็นศาลที่สุดแล้วเนี่ย เรื่องนี้ ต้องมีข้อยุติ แล้วถ้าไม่มีข้อยุติในรัฐบาลนี้ เละทั้งหมด เละทั้งหมดผมบอกงี้ก็แล้วกันเพราะอะไรฮะ เรื่องนี้มันไม่มีใครยอมใคร มันไม่มีใครแลกใครฮะอย่างกรณีที่สนธิ ลิ้มเนี่ยบอกมาพูดว่าพรรคเพื่อไทยจะอยู่ได้เพราะว่าเจรจากับภูมิใจไทย นะแลกกันว่าภูมิใจไทยอย่าไปเล่นเรื่องเอาพาย เพื่อไทยอย่าไปเล่นเรื่องเขากระโดงเขาไม่คุยกันอย่างนี้ในทางการเมืองเขาไม่คุยกันอย่างนี้ แล้วผมเชื่อเลยนะฮะ ผมเชื่อกรณี ที่ดินเอาพายเนี่ยที่จะมาเล่นงานคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรีหรือชั้นสิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจที่จะมาเล่นงานคุณทักษิณ ไม่มีอะไรในกอไผ่ ผมบอกเลย วันนี้เนี่ยคุณทักษิณคือพยัคฆ์ติดปีก มนของคุณทักษิณเนี่ยวันนี้นะ บารมีกลับมาแล้วนะฮะการเลือกตั้งอุดรธานีชนะกลับมาแล้วเนี่ยคือพยัคฆ์ติดปีกฮะ เสือ นะฮะเป็นพยัคฆ์ในป่า แล้วเนี่ยแหมยังมีปีกได้อีกอ่ะ มันธรรมดาที่ไหนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เรื่องชั้นสิบสี่เรื่องสนามกอล์ฟอภัยเรื่องเล็กฮะเขาเขาว่ากันตามกระบวนการว่ากันตามกฎหมายไม่มีปัญหา แต่เขาก็โดงเนี่ยพิพากษาแล้ว เรื่องนี้ คนที่จะดูแล้วมนน่าจะมีปัญหาต่อไปเนี่ยนี่คือบ้านใหญ่บุรีรัมย์ต้องพิจารณาเรื่องนี้ให้ดี เพราะหลังสุดเนี่ยเรื่องเขาเรียกภาษาโบราณเขาเรียก หินรองทอง นะสุภาษิตไทยโบราณแล้วก็หินรองทองเพราะว่าอะไรฮะ เพราะตอนนี้มีคนเริ่มลองของ นะคุณอนุทินแล้ว นะเรื่องที่ดินงอกคุณณัฐพรโทโตประยูรนักร้องเรียน เตรียมไปยื่นนะครับไปยื่นทั้งปปช ไปยื่นหลายหน่วยงานนะ เรื่องของไปยื่นศาลปกครองด้วยหรือไงถ้าผมจำไม่ผิด เรื่องโฉนดที่ดินงอกริมตลิ่ง นะ โฉนดงอกที่ดินริมตลิ่งที่จังหวัดปทุมธานี นะ มีการนำไปออกโฉนดสองงาน เป็นที่ดินที่มันสะสมนะฮะน้ำลดไปดินก็สะสมพอกพูนมาพอกพูนมา ตรงนี้มีคนเล่นแร่แปรธาตุ เอาไปออกโฉนด เรียบร้อยแล้วเมื่อปีหกหกความผิดสำเร็จเรียบร้อย นะ เรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นคนใกล้ชิด กับ คนมหาดไทย เพราะฉะนั้น นะคุณอนุทินต้องตอบเรื่องนี้ นะ ให้ด่วนจีเลยเพราะว่าจะเป็นของร้อน ถ้าตอบไม่ดีมนหมดเลยนะฮะผมบอกให้เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะรัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะ ลามไปถึงผู้ว่าปทุมคนก่อน ลามไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ดินฮะสำนักงานที่ดินที่อยู่ตรงนั้น เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ นะครับ ใครจะมีมนไม่มีมนเดี๋ยววัดกันตรงนี้ หลุดจากเก้าอี้กันเมื่อไหร่นะครับ หลุดจากเก้าอี้กันเมื่อไหร่ เรื่องที่มันค้างค้างคาคา ต้องชำระสะสางครับ วันนี้นะครับสิ่งที่ คนอยากเห็น นะอย่างกรณีดีไอคอนมาปั๊บเห็นไหมคนติดคุกกันละนาวเมื่อก่อนลอยนวลกันสารพัด ทุกวันนี้แชร์ติดคุก เดี๋ยวโกงไปติดคุกเดี๋ยวหมอบุญ หนีไปจีนเดี๋ยวเขาจับได้อ้าวผมเชื่อเลย นะหมายออกไปแล้วเดี๋ยวเขาจับได้คนที่โกงจับหมดฮะ นะรัฐบาลไม่ได้พูดเยอะ ผมดู นะโฆษกรัฐบาลรองโฆษกรัฐบาลอาจจะไม่ได้พูดเยอะแต่รัฐบาลทำงานเยอะ ทำงานเยอะแล้วก็มีผลงาน นั้นสิ่งที่จะทำได้นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดคือทำงานให้งานเป็นตัวพูดให้งานเป็นตัวบอก แล้วก็ซิปดังๆสุดท้าย ปรับคอรมอเร็วๆนี้ครับ ปรับคอรมอเร็วๆนี้ หลายคน สิ้นมนไปแล้วครับ นะถือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะต่างตอบแทนกันเรียบร้อยแล้ว ไม่มีลูกเกรงใจแล้วครับปีหกแปดไม่มีลูกเกรงใจ เดิมทีปรับคอรมอมีนาครับ ล่าสุดผมได้ยินมาเมื่อคืนนี้ใหม่ๆหมาดๆปรับคอรมอมกราคม อย่างน้อย สิบตำแหน่ง อย่างน้อยสิบตำแหน่ง ไม่ได้ปรับเล็กนะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้ ใครที่จะสร้างบารมีใครที่จะมีบุญใครที่จะมีมนต์ มันอยู่ที่ ผลงาน มันอยู่ที่ความสะอาด นะใจซื่อมือสะอาดและก็ สามารถรับใช้พี่น้องได้คนนั้นจะอยู่ยาว นะวันนี้ นะต่อไปปรับครม.รอบนี้มีแต่ของจริงมีแต่ตัวจริงฮะไม่เป็นลักษณะต่างตอบแทนกันแล้ว เดิมทีมีข่าวว่าจะปรับมีนา ขยับมาเร็วขึ้นนะ มกราคมอย่างน้อยสิบตำแหน่ง เราคงติดตามกันดูแล้วอย่าลืมโฟกัสชื่อนี้ครับบจ.เขากลับมาแล้ว วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ ดูดูได้ต่อนะฮะนะใคร มาที่หลังก็ตามได้ที่ YouTube เริมทีวีเรามี TikTok เริมทีวีด้วยขอบคุณทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นมานะวันนี้ผมมองไม่เห็นความคิดเห็นท่านจริงๆนะขออภัยด้วยพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับกับรายการ แบบนี้ครับไม่มั่วฮะ ไม่มั่วยืนยันไม่มั่ว นะฮะเพราะว่าข่าวทุกข่าวที่นำเสนอ นะผมพยายามจะกลั่นกรองมานะเพื่อประโยชน์ของท่านผู้ฟังวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ